วัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์แน่นอนว่าเมื่อเช้าวันนี้นะครับโมเมธนัชชาก็ได้เดินทางเพื่อเตรียมตัวลุยศึกลีกญี่ปุ่นนะครับกับทีมโอกายาม่าซึ่งจะมีการแข่งปลายเดือนนี้แล้วครับสำหรับลีกญี่ปุ่น หลังจากนั้นสาวไทยของเราที่จะเดินทางต่อจากโมเมนะครับก็คือคืนนี้ตี 2ก็คือเพียวกับปุ๋มบิมครับกับการร่วมทีมซาริเย่กับการลุยลีกตุรเคีย และมีอีกหนึ่งสาวนะครับที่มีโปรแกรมการเดินทางออกมาแล้ว ก็คือแนนทัดดาวนึกแจ้ง จะร่วมลีกญี่ปุ่นกับทีม JT ซึ่งเธอมีออกเดินทางจากประเทศไทยจะบินในวันที่ 18 วันอังคารนี้แล้วนะครับ เวลา 23นาฬิกา59 นาทีก็ต้องร่วมส่งแรงเชียร์แรงใจให้สาวไทยของเราทุกคนครับ ทุกคนเสร็จสิ้นภารกิจในนามทีมชาติ หลังจากนี้ก็จะเป็นภารกิจการเล่นในลีกต่างประเทศในสังกัดของตนเองนะครับ เชื่อว่าสาวไทยของเราทุกคนจะไม่ทำให้แต่ละทีมผิดหวังแน่นอนครับ อย่างเล่นในลีกปีที่ผ่านๆมาก็สามารถโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม หลายเดือนต่อจากนี้ก็เตรียมเชียร์สาวไทยของเรากับการเล่นลีกต่างประเทศกันได้เลยครับ มีให้ชมแบบเต็มอิ่มแน่นอนครับ